สะออนต้นจามจุรีหรือว่าต้นกล้ามปู แต่บ้านเราก็เอิ้นอีกชื่อหนึ่งชื่อที่คุ้นเคยกันก็คือต้นฉำฉา มีชื่อทางเรียกอยู่สาม สามชื่อนำกัน อยู่ในตัวเมืองสุรินทร์นี่หลายต่อหลายหม้องหลายต่อหลายจุด สิเห็นต้นฉำฉานี่ ยายอยู่หลายๆหม้องหลายๆจุดบ่ว่าสิเป็นทางออกไป เลยๆออกไปทางสังขะทางนั้นก็หลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็รอบๆบริเวณที่ เป็นแบบที่ สาธารณะหรือว่าที่ว่างเปล่าที่ มีเจ้าของแต่บ่บ่บ่ได้มีคนอยู่บ่ทันได้สร้างแปลงอิหยัง สิมีหลาย ต้นฉำฉาขนาดใหญ่นี่อยู่ใจกลางเมืองจังหวัดสุรินทร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็นำ สถานที่คือยังกล่าวไป มันงาม ผมหลงใหลในความงามของต้นฉำฉายิ่งเบิ่งก็ยิ่ง งาม แฮ่งเบิ่งแฮ่งงามมัน หลายหม้องหลายบ่อน ที่เหลียวเห็นไปมันเป็นลักษณะแบบไหนตระหง่าน สวยงาม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เกี่ยวกับงาที่แตกออกไปนะเป็นงา ค่อนข้างสิ แตกไป ทุกด้านทุกสารทิศ ของต้น ออกไปทางซ้ายทางขวาทางหลังทางหน้ามันจะเป็นพุ่มห่มเย็น โดยเฉพาะยิ่งกันหน้าแล้งสร้างความร่มเย็นให้กับพี่กับน้องที่ ไป พักไปหรือว่าไปเที่ยว จุดที่อยากเชิญชวนพี่น้องเบิ่งอีกจุดหนึ่งสำคัญก็อยู่ทาง กำแพงเมืองเก่า กำแพงเมืองจังหวัดสุรินทร์นะกำแพงคูเมืองเนาะ ของจังหวัดสุรินทร์นั่นกำแพงเก่า พี่ล่ะก็ตามที่บอกไปนั่นล่ะในคลิปที่แล้วผมก็ได้ลงคลิปไปอยู่ นำกำแพงเมืองไปมันจะมีฮ่มฉำฉาไปจั่งซี้ตลอดฮ่มต้นฉำฉาเป็นหลายสิบต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ช่วงหน้าวัดพรหมสุรินทร์นะ ไปทางนั้น ยันจนไปฮอดพู้นยาวไปทางตะวันตกออกไป ยันจนสุดคลอง เป็นต้นฉำฉานะครับ ต้นฉำฉาขนาดใหญ่ ใต้ฮ่มใต้หยังนี่เย็นเซยเซยตะ ยามกลางวันที่เราเข้าไป เบิ่งเข้าไปเห็น นอกเหนือจากต้นฉำฉาแล้วก็สิมีต้นโพธิ์ประดับ อ่า ควบคู่กันไปอยู่ระหว่างช่วงแยก บ่ว่าสิเป็นอยู่ที่หน้าวัดชุมพลตรงข้ามกัน กับคลองน้ำ ทางตะวันออก ของ อนุสาวรีย์สุรินทร์พญาภักดีศรีวรงค์จางวาง พญาสุรินทร์ภักดีศรีวรงค์จางวาง นะครับอยู่ทางตะวันออก อันต้นใหญ่คือจั่งผมเฮ็ดคลิปที่แล้ว ภาพรวมๆอยู่ทางพุ่นก็หลายเด้ครับทาง แถบมหาวิทยาลัย ทางราชภัฏทางออกมาทาง ห้วยเสนงทางนี้ เป็นต้นฉำฉาสวยงาม ฉำฉานี่เพิ่นความสวยงามของเพิ่นนี่มันสิมีเอกลักษณ์ลักษณ์เฉพาะตัวเพิ่นก็คือ เพิ่นสิ ออกง่านี่ออกง่าน้อยๆสิออกไปออกใบนี่ เพิ่นสิบ่ไปออกซ้ำกันนะมันเป็นพุ่มอยู่ซ้อนสองซ้อนสามนะเพิ่นสิพยายาม สังเกตเบิ่งนี่เพิ่นสิไปออกอยู่ให้มันเป็นกระจายห่มไป เพิ่นสิกระจายห่มออกไปรอบแรบรอบๆบริเวณนะ สวยงามครับสังเกตเบิ่งดีๆ แล้วก็ ที่เที่ยวสำคัญก็อยู่ที่กำแพงคูเมือง ของจังหวัดสุรินทร์นะกำแพงคูเมืองรอบใน พี่น้องไปก็เชิญเชิญย่างเที่ยวลองๆเบิ่งครับสวยงามหลายต่อหลายต้น ที่เห็นตั้งตระหง่านอยู่หั้น ขอบคุณที่ติดตาม จนจบคลิป ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขความเจริญ ร่ำร่ำรวยทุกผู้ทุกคนกดถูกใจ ติดตามให้แหน่พอได้ มีกำลังใจในเฮ็ดคลิปต่อไปอยากเที่ยวหม้องใดอยากเบิ่งต้นไม้อยู่อ่าวใดของจังหวัดสุรินทร์บอกมานะครับเดี๋ยวสิไป เบิ่งสิไปถ่ายมาให้ได้เบิ่งในคลิปวิดีโอ ทุกจุดในจังหวัดสุรินทร์ เอาเป็นอำเภอเมืองนี้ซะก่อนนะครับช่วงนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ